ครอบครัวหรือว่าจะไปท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ เพราะบางอย่างงานมันจะถูกจำกัด ใช่ไหมคะอย่างของกระแตเกษียณละสี่สิบเอ็ด มันจะไปตรงไหนก็ได้ไปหาพ่อหาแม่ไปท่องเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่กับครอบครัวได้แต่ถ้าทำงานประจำเนี่ยแฟนมาทำงานครูกระแตทำงานอยู่ที่มันจะไม่ได้ หลายๆเรื่องแต่วันนี้มันสามารถออกแบบได้จากการที่เกษียณแต่เกษียณเกษียณมันต้องมีรายได้เข้ามาเพราะชีวิตเรายังยังต้องดำเนินอยู่แล้วก็วางวางแผนได้ถ้าเรามีเป้าหมายนะคะเดี๋ยววิธีการมันจะมาตอบโจทย์ให้เราเอง วันนี้ใครวางแผนเกษียณใครวางแผนออกจากงานก็มาคุยกันได้นะคะเพราะครูกระแตก็ได้ผลลัพธ์เรื่องนี้ แต่มันไม่ได้อยู่ๆมันจะเกิดขึ้นณวันที่คุณนะคะบอกว่าจะเกษียณออกจากงานแต่ยังไม่มีอะไรมารองรับนะคะแต่วันนี้ถ้าใครมีเป้าหมาย เป้าหมายคุณจะทำงานจนเกษียณทำงานควบคู่กันไปจนเกษียณก็ได้แต่วันที่คุณเกษียณถ้าเป็นรัฐบาล